ได้ข่าวว่าพี่สมรักไม่ใช่ชกมวยอย่างเดียวแล้วก็หาสตุ้งสตังค์ทำนู่นทำนี่ยังเปิดเป็นโรงเรียนสอนชกมวยอะไรอย่างนั้นเหรอคะเป็นค่ายอะไรเงี้ย
ครับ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 
เหรอคะ
ก็ไปทำหลายอย่างนะฮะแต่จริงๆแล้วทางที่เราถนัดที่สุดเนี่ยก็คือมวยครับ
ใช่
ตอนนี้แล้วก็สมัยก่อนทำค่ายมวยไว้ก็สอนแต่นักมวยอาชีพไงนักมวยที่ชกจริงอ่ะแล้วตอนนี้ก็
อืม
มาปรับปรุงให้มันดูดีขึ้นมาแล้วก็รับสอนแล้วเพราะว่าตอนนี้คนก็ไปเรียนเยอะคน
อืม อ๋อนี่ไงนี่ไงในภาพนักชกมวยลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยเหรอคะผู้หญิงก็ชกมวยเหรอคะ
ฮะคนก็ไปเรียนเยอะ ฮะลูกศิษย์ผู้หญิงก็มาเด็กก็มาคนแก่ก็มีฮะ
อ้ายผู้หญิงก็กล้าชกมวยเหรอ
มีเพราะว่าตอนนี้มวยอาจารย์ ผู้หญิงจะนิยมมากเพราะว่ามันเป็นการป้องกันตัวได้ในสังคมยุคนี้
อ๋อ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งการไปออกมวยเนี่ยมันได้ทุกสัดส่วนอาจารย์
อ๋อค่ะ
ดีได้เหงื่อได้ลดความอ้วนอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีวิชาป้องกันตัวด้วยอาจารย์
แล้วประธานโทษนะคะเปิดโรงเรียนสอนชกมวยแบบนี้จดทะเบียนกับกระทรวงหรือเปล่าคะหรือเป็นโรงเรียนเถื่อนคะ
อ๋อไม่ฮะจริงๆอะมวยไม่ต้องไปจดหรอกถ้ามีจดจริงๆอะต้องให้กระทรวงมาให้มาหาผมเนี่ย
บ้าคนจะเปิดโรงเรียนก็ต้องไปกระทรวงศึกษาธิการเธอจะให้กระทรวงมาหาเธอได้ยังไงทำไมคุณคิดอย่างนั้น
เอา ผมจะไปหากระทรวงได้ไงอาจารย์ คนในกระทรวงต่อยมวยเป็นสักคนหรือเปล่า ถ้าอยากออกกฎหมายมวยอ่ะเกี่ยวกับมวยอ่ะคนกระทรวงต้องมาหาผมดิผมต่อยมวยมาตั้งแต่เล็กจนโต
ก็นั่นน่ะสิคะเดียนก็ว่านะคะกระทรวงศึกษาธิการควรมาพบคุณสมรักษ์คำสิงห์ด่วนนะคะเพื่อจะจดทะเบียนโรงเรียนของคุณสมรักษ์นะคะเพราะว่ากระทรวงจดชกมวยไม่เป็นค่ะอุยตายถูกต้องมากเลยนะคะขอปรบมือให้คุณสมรักษ์คำสิงห์เอาวู้
เออ เออ เอา
ดังๆกันหน่อยนะคะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกระทรวงก็มาปิดที่นี่ด้วย
ใช้ได้ ตายแล้วไม้อันนี้พูดได้ฟังนะคะว่าวิชาชีพใหม่ๆเนี่ยเราก็ส่งเสริมพี่สมรักที่พูดเนี่ยหมายความว่าอยากให้พี่สมรักภูมิใจ
อ่า
อย่างน้อยที่สุดมันก็ไม่ค่อยได้มีโรงเรียนที่ถูกต้องตามกฎหมายตามกฎกระทรวงรับรองถ้าพี่สมรักทำแล้วก็มันถูกต้องมันก็ดูดีเพราะพี่สมรักเก่งเก่งขนาดเป็นครูคนได้
ไม่คือมวยเนี่ยคือมันไม่ได้ขึ้นกับกระทรวงนะอาจารย์
เอาเหรอ
ตั้งค่ายมวยขึ้นมาได้เลยนะฮะ
แต่ถ้าเป็นวิชาชีพ
แต่ถ้าเป็นวิชาชีพ
เรียนเสร็จแล้วสามารถไปชกมวยโชว์ได้มีอัตราเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าทำไม่ใช่หรอ
คือมวยตอนนี้ทางกฎหมายมวยเนี่ย ก็จะเปิดมาส่วนมากจะเป็นอบรมผู้ฝึกสอนมวย
อ๋ออบรมครูฝึกสอนมวย
ผู้ ฝึกสอนมวยเพื่อที่จะอบรมเสร็จก็มี ลายเส้น
ครูมวยมีลายเส้นว่าเป็นครูได้
มี ใบประกาศ แล้วก็ส่งไปสอนตามต่างประเทศ
อ๋อเพื่อขอ
ตอนนี้
work permit อะไรปะอะไรเนาะ
นักมวยเก่าเนี่ยตอนนี้ได้ดีหลายคนเป็นสินค้าส่งออกเลยอาจารย์
ไปเป็นครูกันหมด
ตามยุโรปตามทุกประเทศตอนนี้บ้ามวยมากนะครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นแสดงว่าครูมวยก็มาขาดตลาดอยู่
ยัง มีวันหนึ่งบอกว่าสมรักคุณเนี่ย คุณไปเข้าอบรมดิ เปิดอบรมรุ่นนี้ครูมวย นะครับผมเลยว่าโอ้อย่างผมไม่ต้องอบรมแล้วผมต้องไปเป็นวิทยากร
ไม่ค่อยคุยเลยนะคะ
<laughs> จริงอย่างสมรักคำสิงชื่อสมรักคำสิงคนก็รู้ว่าต่อยมวยเก่งได้เหรียญทองโอลิมปิกจะให้ผมไปอบรมมวยได้ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
ผมต้องไปนั่งวิทยากรแล้ว
ไปอบรมวิธีการพูดที่ไม่โม้ดีกว่าเนาะ
<laughs> ไม่ได้
เอาไม่ได้อีกเหรอ
ขายไม่ออก
อ๋อ
คนไม่ฟัง
ค่ะค่ะ
อย่างนี้คนฟัง
ค่ะเอาอย่างนี้เขาฟังกันนะคะเขาชอบกันทั้งเมืองเลยค่ะพี่สมรักค่ะได้ข่าวว่าฝึกอบรมใครต่อใครไปเขาก็เนรคุณหมดเลยนะคะไปเติบโตที่อื่นแล้วไม่มีใครเอ่ยชื่อเลยว่าเคยฝึกไปจากสมรักคำสิงห์
เอามวยฮะ
อ๋อ
คือมวยบางทีสมัยก่อนเนี่ยผมเลี้ยงเด็ก เด็กตัวหนึ่งเก่งมากทุกวันนี้ก็เก่งนะฮะ
จ้ะ
ผมเลี้ยงมาตั้งแต่30 กิโล เลี้ยงจนเป็นยอดมวยเป็นแชมป์แล้วก็กฎหมายมวยก็มาออกว่าต่อไปนี้นักมวยหัวหน้าค่ายต้องมาขึ้นกฎหมายมวยให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
นะฮะ มีสังกัดผมก็บอกไอ้เรามันก็ไม่ค่อยว่างไม่เป็นไรเราเลี้ยงมาจนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วไม่ได้สนใจ
ก็เลยไม่ได้ไปจดอะไร
แล้วเสร็จแล้วพอมาสนใจก็มีเสีย ยังไม่จดทะเบียนมวยเหรอมึงเอาไป200,000มาอยู่กูเลย
เด็กมันก็ไปเลย
เด็กก็ไปเลยแล้วไปจดขึ้นเอ้าเฮ้ยอย่างนี้มวยผมอ่ะแล้วคุณขโมยมวยผมอ่ะเฮ้ยแล้วกฎหมายมวย ฟ้องร้องไม่ได้
อืม
ก็โอเคไปเถอะแต่ผมเชื่ออย่างนี้ว่าไอ้คนที่เนรคุณคนเนี่ยไม่เจริญหรอก
อืม
คือคุณเก่งตอนนี้โอเคคุณชกมวยเก่งนะครับพอคุณหมดสภาพขาลงมาบั้นปลายชีวิตก็ย่ำแย่คุณชกมวยเก่งทุกวันนี้ก็ยังย่ำแย่อยู่อาจารย์
อืม
ไม่เหลือนะครับ
อ่ะโอเคเราไม่พูดถึงเรื่องอาชีพมวยแล้ววันนี้เชิญคุณสมรักคำสิงห์มาเราก็อยากจะพูดถึงเรื่องชีวิตและความเป็นส่วนตัวได้ข่าวเป็น Family Man นะคุณผู้ชมรักลูกรักเมียพากลับไปท่องไปเที่ยวอะไรเงี้ยประทานโทษลูกเมียยังรักเราดีอยู่ไหมทั้งที่เราโม้สักขโมงโฉงเฉงอย่างเงี้ย
ลูกเมียก็รักผมดิ
เอาเหรอ
ลูกเมียผมก็รักผมดิลูกเมียผมไปรักคนอื่นผมก็เตะหัวทิ่มหมดเลย
ยัง ยังประทานโทษนะคะยังใช้เมียเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
เมียเดิม
มีคนเดียว
มีคนเดียว
มีลูกกี่คน
มีลูก2 คนฮะ
เหรอคนโตกี่ขวบแล้ว
คนโต13
ผู้ชาย
ผู้หญิง
แล้วคนเล็กล่ะ
เนี่ยคนโตผู้หญิงเนี่ยสวยเลยนะ
อุ้ยตายลูกสวยจังเลยอะ
โอ้ยดูพ่อดิครับ
คนที่เสื้อสีดำนั่นเมียเหรอคะ
เมียครับ
อุ้ยตายเมียก็สวยนะ
ครับโอ้ยดูพ่อดิครับ
โอ้ตายแม่เจ้าแล้วเสื้อเขียวนั่นพ่อเหรอ
โอ้นี่ลูกชายรอ
เออหน้าดีกว่าพ่อเยอะโชคดีจังเลย ไม่ได้ของพ่อไปสักเท่าไหร่นะเออโตขึ้นใช่มันชกมวยไหมอะ
เขาก็ซ้อมเป็นนะแต่ว่า
อื
เด็กนี่เขาชอบอะไรเราก็สนับสนุนให้ถูกทางนะครับ
ม อืม
คืออย่าไปบังคับถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่ชอบแต่
ตายลูกสาวสวยมากเลยนะเอาเข้าวงการบันเทิงไหมสวยชอบ
มีบริษัทเรียกไป
แคส
แคสแล้ว
ละครเหรอ
ยังไม่รู้ฮะเรียกไปเขาเพิ่งเด็ก
แล้วจะให้ลูกเข้าวงการบันเทิงเหรอ
เขาชอบว่าต้องดัน
อ๋อถ้าเขาชอบ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเป็นคนหลงเมียนะคะเมียไปเมืองนอกซื้อกระป๋องกระเป๋าใบละ300,000 800,000แบรนด์เนมก็โอ้ยประเคนเมียสุดเล็ดจริงกระเป๋าเขาลือกัน
ฮะ
เขาบอกเมียชอบใช้ของแพงๆอีหลี
ซื้อมาเท่าไหร่ เอ้ยซื้อเยอะเดี๋ยวต้องกลับไปโวยวายเลย
เอาไม่รู้เรื่องเหรอจริงหรือเปล่าพี่สมรัก
พาเขาไป พาไปร้านหลุยอะไรอะ
เป็นคนซื้อให้เมียเองไม่ใช่เหรอ
ลอนดอนน่ะ ไม่ได้ซื้อ ผมนั่งอยู่ข้างล่างเลยเขาหอบมา
เขาไปรูดมาเรียบร้อยเลย
ก็ไม่รู้ซื้อมากี่ใบอ่ะ6-7 ใบอ่ะ
เอาใบละเท่าไหร่ล่ะรู้ไหมว่าใบละกี่แสน
ไม่เคยถามเลย
เหรอ แสดงว่ามีเงินเยอะมากจนกระทั่งไม่เคยคิดเลยว่าเงินจะหมดใช่ปะ
ไม่พ่อ ไม่เขาไม่ได้ซื้อใบเท่าไหร่หรอก
ก็ไม่รู้เรื่องอะสิ ก็นั่งอยู่ข้างล่างอะจะรู้ได้ไงอะใบละเท่าไหร่อะ
แต่ว่าร้านนี้นะ มันเหลือเชื่อ
อ๋อ
อากาศหนาวมาก
อ่า
ใช่ไหม ขับรถผ่านไปปุ๊บคนไทยเขาบอกว่า เนี่ยที่เรามาซื้อคนในต่อแถวข้างนอกบานเลยนะ
เพื่อจะไปซื้อกระเป๋า
ครับ เฮ้ยทำไมคนเยอะจังอ่ะเขาบอกต้องต่อแถวเข้าร้านซื้อผมบอกบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยเงินอยู่ในกระเป๋าจะไปต่อมันจะมาขายให้เราต้องมาหาเราดิ
ไม่ใช่ต้องยืนต่อแถว
ต่อแถวจริง
ตกลงเมียก็ไปเข้าแถว
เข้าแถว
ซื้อไปกี่ใบ
เมียซื้อมากี่ใบ
หอบมา
<laughs> หนึ่ง ไม่รู้ประมาณ 4-5 ใบอ่ะมีใบเล็กใบใหญ่ใบโตไม่รู้ครับ
ซื้อไปใส่อะไรก็ไม่รู้
กองไว้บ้านเลย
ได้ข่าวว่า เป็นล้านรู้ตัวหรือเปล่า
โอ้ยใครไปเป็นล้านบ้ากระเป๋าอะไรเป็นล้าน
แกเห็นไหมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ใบหนึ่งมันกี่ตังค์กระเป๋าอ่ะ
ใบละ4-5 แสน
จริงอ่ะ
จริง เห็นไหม มัวแต่โม้สารพัดเรื่องที่อีเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลย
ผมไปรู้อะไรไงกระเป๋ายี่ห้ออะไรผมไม่เคยพกกระเป๋า
ก็นั่นน่ะสิแล้วใบนี้ตั้งขนาดนั้นยังไม่รู้เลยเนี่ยเขาก็ลือกันนะในวงการบันเทิงก็พูดกันว่าอย่านะอย่าดูถูกสมรักคำสิงนะเมียใช้ของดีๆสมรักเนี่ยรักเมียมากจ่ายเงินค่ากระเป๋าให้เมียเป็นล้านเลย
เขาไม่ได้จ่าย มีแต่เขาจ่ายให้ผม <laughs> มีแต่ผมไปไหนเอาตังค์หน่อยมีแต่เขาจ่าย
แสดงว่าได้มาเท่าไหร่เขาเก็บหมดใช่ไหม
ไม่มีกระเป๋าใบอะไรกระเป๋ายี่ห้อ
ไม่ใช่คือ
มันมี2 ร้านเนี่ย เขาซื้อกระเป๋าใบร้านนี้เสร็จแล้วแล้วก็เดินไปอีกร้านเนี่ยร้านอะไรวะ ยี่ห้ออะไรวะ
หลุยวิตอง
ไอ้หลุยหลุยไปแล้วร้านหนึ่ง ไอ้หลุยหลุยไอ้หลุยหลุยเข้าไป 4-5 ใบ แล้วก็มีไอ้อะไรวะ
แอร์เมส
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรกัน
ไอ้
โค้ช
ลองชอบ
ลองชองลองชอง
ตาจระเข้
เออลองชอง
ตาจระเข้นะ
แต่เราจะใช่เหรอลองชอง
ใช่ไหมปะ
ลองชองอ่ะลองชองฉันรู้ลองชองทำไม
ช่องอีก อะไรเข้าไปเข้าร้านนี่
อีนี่ก็แพงนะดูอยู่นะ
แพงนี่ แพงนี่
โค้ชก็ไม่เบานะ
อันนี้ ผมไปจับใบหนึ่งเป๋าผู้ชายอ่ะ คือเราออกจากร้านนั้นซื้อเสร็จร้านนี้มันอยู่ชั้นสาม
เห็นก็ซื้อกระเป๋าผู้หญิงกูก็เลยอยากลองกระเป๋าผู้ชายบ้าง
ผู้ชายไปจับโทษนะครับจับมาปุ๊บ เขาผู้ชายน้องผู้หญิงคนไทย น้องเท่าไหร่ปุ๊บคิดเป็น ตก15,000โอ้เหมือนกระเป๋าบ้า15,000วางเลย
โอ้ตายแล้วเดียนสปอนเซอร์เดียนนะคะเบาหน่อยค่ะ
วางปุ๊บผมกลับเลย เฮ้ยตามสบายลงมารอข้างล่างกระเป๋าบ้าอะไร15,000เราไปกินกาแฟดีกว่าสบายใจ
อ๋อสบายใจแต่ไม่รู้เรื่องหรอกว่าเมียจ่ายไปกี่บาทวันนั้นใช่ไหม
เงี้ย ไม่รู้
ดีแล้วล่ะก็อย่ารู้อีกต่อไปแล้วกันพี่สมรักษ์วันนี้เชิญพี่สมรักษ์มานั่งคุยเนี่ยแล้วคุณผู้ชมที่ชมรายการคนดังนั่งเคลียร์เนี่ยเขาก็ยังศรัทธาและยังคิดถึงถึงแม้พี่สมรักษ์จะบอกมีคนรักพี่สมรักษ์เนี่ยครึ่งประเทศอีกครึ่งประเทศไม่ชอบพี่สมรักษ์อย่าคิดคนทั้งประเทศเขาชอบพี่สมรักษ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีฝีไม้ลายมือและทำให้มวยไทยเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นคนที่ทำคุณให้กับแผ่นดินพี่สมรักษ์จงมีความภูมิใจแล้วเลิกคิดว่าจะมีใครไม่ชอบพี่สมรักษ์ไม่มีอยากให้พี่สมรักษ์พูดกับคนดูทั้งประเทศ
ครับ ครับ โอ้อาจารย์ขอบคุณครับตั้งแต่จัดรายการมามีช่วงท้ายพูดดีที่สุด
จิตใจเดียนงดงามตลอดรายการนะคะคุณพี่สมรักษ์คะ เชิญค่ะ
ก็ขอบคุณคนไทยนะฮะยัง คิดถึงนะครับยังคิดถึงสมรักษ์คำสิงห์นะครับผมว่าผมก็เกิดมาชาติหนึ่งก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วครับมีโอกาส ทดแทนแผ่นดินสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติผมแล้วสำหรับงาน ด้านการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตผมก็อยู่แบบสบายๆเป็นตัวเองคือเราไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรมากนะครับผมเป็นคนที่อยู่แบบผมเป็นอย่างเงี้ย สนุกสนานชอบคุยเนี่ยผมก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็มีความสุขนะครับอย่างท่านดูผมบางท่านก็มีความสุขบางท่านก็หมั่นไส้ไม่เป็นไรนะครับก็ ชื่นชมก็เชียร์กันนะครับหมั่นไส้ก็ติดตามผลงานกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่านะครับผมนะครับก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ ภูมิใจที่ได้ทดแทนคุณแผ่นดินครับผมขอบคุณครับ
ตายเห็นไหมคุณผู้ชมเดียนบอกแล้วว่าเขาเป็นคนดีจริงๆนะคะเราก็ภูมิใจเช่นเดียวกันที่เราเกิดมามีเพื่อนร่วมแผ่นดินชื่อสมรักษ์คำสิงห์และทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักเขาอาจจะเป็นนักมวยที่มีแต่สีสันขี้โม้บ้างมีเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างแต่แก่นแท้สำคัญของเขาก็คือเขาก็เป็นคนดีของแผ่นดินคนหนึ่งนะครับ